โอ้ หนีบแล้วครับท่านผู้ชมหนีบแล้วครับนี่ ปูสองตัวครับ ตรงนี้สองตัวครับ นี่ครับสองตัว แต่ว่าเป็นตัวผู้ครับแมวครับแมวตัวผู้ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมาลงทะเลกันอีกแล้วครับ วันนี้พาทุกท่านมาวางอวนปูครับ หากับข้าวครับท่านผู้ชม แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเอามาแค่สามหัวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยปูไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือลงมา แค่หากับข้าวเฉยๆนะครับอ่าเดี๋ยวไปวางกันเลยครับท่านผู้ชม ไปวางกันเลยครับ วางน้ำแห้งๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าน้ำเต็มเนี่ยมันจะวางยากครับท่านผู้ชม ต้องต้องหาหาลังโฟมมาแล้วก็หาเรือมานะครับ แต่ถ้าวางอย่างนี้ก็คือวางได้ตลอดครับ วางได้เรื่อยๆ ก็ลองดูครับลองดูหากับข้าวครับ ไปต่อกันหัวที่สามครับท่านผู้ชม เป็นหัวสุดท้ายนะครับ เดินง่ายหน่อยครับเพราะตรงนี้เป็นทรายนะครับ เป็นพื้นทราย เสร็จแล้วครับ เสร็จหมดแล้วทั้งสามหัวครับท่านผู้ชม ก็ การกู้ก็ค่อยมากู้พรุ่งนี้นะครับ กู้ตอนตอนเย็นของพรุ่งนี้อีกทีนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับท่านผู้ชมพรุ่งนี้ว่าจะได้กับข้าวบ้างไหมนะครับ ต้องออกตัวก่อนครับ รอบนี้ปูไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเด็กๆอยากกิน ผมก็เลยเอา อวนมาวางดูนะครับเผื่อได้กับข้าวบ้างนะครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับท่านผู้ชม สบายๆครับ ลมพัดหน่อยๆครับ ไม่แรงมาก ตะวันก็ใกล้จะตกแล้วครับ ฝั่งโน้นก็น้ำเริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับท่านผู้ชมน้ำน้ำเริ่มมาแล้ว ก็จะมีชาวบ้านฝั่งโน้นไกลๆนู่นครับ หาเก็บหอยอยู่เหมือนกันครับ ก็ วิถีถิ่นครับท่านผู้ชมวิถีถิ่น หาอยู่หากินกันไปครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับผมต่อจากเมื่อวานครับ ต่อจากเมื่อวานก็วันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านมากู้อวนด้วยกันครับท่านผู้ชม ก็ออกมาหัวข้างนอกสุดก่อนนะครับ เพราะว่าน้ำมันเริ่มลงแล้วนะครับ เริ่มลงแล้ว แต่ว่าน้ำยังลงไม่สุดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดู หัวนอกหัวแรกกันเลยครับ เห็นไกลๆนู่นจะเป็นแมงกะพรุนครับท่านผู้ชม นี่ครับแมงกะพรุนข้างแมงกะพรุนมีปูครับ มีปูนี่ครับ ปูสองตัวครับ สองตัวตัวหนึ่งนี่น่าจะตายไปแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวลองยกดูฝั่งนี้ครับ ว่ามีไหมนะครับ ฝั่งนี้ไม่มีแล้วครับ มีมีแค่ตรงนี้ครับ มีแค่ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ขออนุญาตปลดก่อนนะครับ ถัดไปอีกหน่อยนึงครับท่านผู้ชมถัดไปอีกหน่อยนึง ตรงนี้ก็จะมีสองตัวครับ นี่ครับยังเป็นๆอยู่เลยครับสองตัว ตรงโน้นก็มีตัวหนึ่งครับ แต่ว่าตัวนี้ตายไปแล้วครับท่านผู้ชมตายไปแล้ว นี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดตรงโน้นก่อนนะครับ ตรงนี้สองตัวครับ ตัวแรกนี่ปลดไม่ยากเท่าไหร่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ อีกตัวหนึ่งครับ มาเป็นคู่เลยครับ ตัวผู้กับตัวเมียครับท่านผู้ชม ไปกันต่อครับไปกันต่อ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันมันมันตายไปแล้วท่านผู้ชมมันตายไปแล้วก็เดี๋ยวปลดทิ้งนะครับปลดทิ้งเพราะว่าน่าจะน่าจะเสียไปแล้วน่าจะเน่าไปแล้วครับ เน่าไปแล้วครับท่านผู้ชม ทิ้งครับ ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้ก็จะติด แมงกะพรุนครับแมงกะพรุน นี่ครับ เดินไปอีกนิดนึงครับ นี่ก็ตรงนี้ก็จะมีสองตัวครับท่านผู้ชมนี่หลบทรายอยู่ครับนี่ นี่ครับ หลบจะเนียนเลยครับ สองตัวครับ ตัวนี้ ค่อนข้างจะปลดง่ายกว่าครับอ่าหน่อยครับเพราะว่ามันเป็นปูนิ่มนะครับปูนิ่มกำลังจะลอกคราบครับ โอ้ หนีบแล้วครับท่านผู้ชมหนีบแล้วครับนี่ ดีมีถุงมือถ้าไม่มีถุงมือนี่ ได้เลือดอีกแล้วครับ ไป ไป ทางซ้ายอย่างเนียนเลยครับ นี่ครับ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม อันนี้หัวข้างนอกนะครับตรงนี้มีอีกสองตัวครับนี่ นี่ครับหลบอยู่นี่ครับ วันนี้น่าจะได้หลายตัวครับ หลุดมาแล้วครับ เอ้ย กีบ นี่ครับท่านผู้ชมสวยๆครับ มาตรงนี้มีปลาครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นปลาขี้ตังนะครับปลาขี้ตังแต่ว่ามันมันมันเน่าไปแล้วครับมันโดนปูกินไปแล้วนะครับก็เลยเดี๋ยวเอ่อจะปลดทิ้งนะครับ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม หัวเล็กข้างนอกนี่ก็จะหมดหัวแล้วครับ ตรงนี้ก็มีอีกตัวครับแต่ว่ามันตายแล้วครับท่านผู้ชมนี่มันตายแล้วไม่มีเนื้อแล้วครับ เนื้อหมดแล้วครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาปลดทิ้งอีกทีครับ เดี๋ยวปลดปูเป็นให้หมดก่อนนะครับ ตรงนี้มีแมงดาครับแมงดาแมงดาแต่ว่าเป็นตัวผู้ครับแมวครับแมวตัวผู้ ก็ปล่อยมันไปครับ ตัวผู้ครับ เดี๋ยวค่อยมาปลดครับ ไปดูให้ให้ให้หมดหัวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็หมดหัวแรกนะครับหมดหัวแรกข้างนอกแล้วนะครับ ก็ไปดูหัวที่สองกันต่อเริ่มหัวที่สองเนี่ยครับท่านผู้ชม มีปูอยู่สองตัวครับนี่ครับ หลบไซเหมือนกันครับ อันนี้ไซส์ใหญ่เลยครับไซส์ใหญ่เลย ไซส์สวยเลยครับเดี๋ยวขออนุญาตปลดก่อนนะครับตรงนี้ ตัวแรกครับ เดี๋ยวใส่ถังก่อนครับ โอ้ย ดูครับดูดูตัวนี้ดูนี่ครับหนีบติดเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม ตรงนี้มีอีกตัวครับท่านผู้ชมนี่นี่นี่ซ่อนอยู่ครับซ่อนในโคลนเลยครับตัวนี้อยู่ในโคลนเลยนี่ครับ หลบเก่งครับหลบเก่ง สู้ครับสู้ตัวนี้สู้สู้ นี่ครับท่านผู้ชม หัวที่สองครับหัวที่สองไปกันต่อครับ ตรงนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะจะโล่งๆครับโล่งๆหัวที่สองนี่ ตรงนี้จะเป็นเนินทรายซะส่วนใหญ่ครับ ตัวนะครับปลดเลยครับ ไซส์สวยครับไซส์สวย นี่ครับท่านผู้ชมหลุดออกมาแล้วครับ โอ้ หนีบครับหนีบหนีบหนีบ ไปต่อครับ ไม่ไกลกันมากครับท่านผู้ชมตรงนี้สองตัวครับ นี่ครับสองตัว สวยๆเหมือนกันครับ โอ้วันนี้ได้หลายตัวเลยครับท่านผู้ชม คิดว่าไม่มีปูผมเองนี่ผมคิดว่าไม่มีปูนะครับ ก็เลยเอาอวนมาลงสองหัว เออสามหัวครับเอามาลง ปูเยอะเลยครับ เนื้อแน่นเลยครับปูนี่นี่ครับโอ้โหหนีบหนีบ คงต้องดึงบ้างครับท่านผู้ชมดึงอวนบ้างนะครับ เพราะว่ามันมันปลดยาก ขนาดหลุดแล้วยังไม่ปล่อยครับ ไปกันต่อครับท่านผู้ชม มีอีกตัวนึงครับหัวสองนี่หัวที่สองนี่ครับนี่นี่ครับหลบทรายอยู่นี่ครับ หลบหลบหลบเก่งมากครับปูพวกนี้ ถ้ามีทรายนี่หลบเก่งมากครับ หลบไม่ก็ยากครับตัวนี้ เพิ่งติดเพิ่งติดแน่เลย นี่ครับ ไปต่อครับ หัวที่สองนี่จะหมดหัวแล้วครับท่านผู้ชม หัวที่สองนะครับ นี่ครับเห็นเสาไกลๆนี่ก็ หมดหัวแล้วครับมาดูกันหัวที่สามครับหัวสุดท้ายครับท่านผู้ชม ซึ่งจะอยู่ด้านในสุดนะครับ ก็ไล่จากข้างนอกมาข้างในครับ ได้เดินกลับบ้านทีเดียว มีร่องรอยคนมาเดินดูด้วยครับ แต่ที่นี่เขาไม่ขโมยกันนะครับ มีหนึ่งตัวครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปูดาวครับตรงนี้เป็นปูดาว ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม หัวสามด้านในหัวสุดท้ายครับ เสร็จหัวนี้ก็กลับบ้านกันเลยครับ นี่มีตัวหนึ่งครับ นี่ครับ มีตัวหนึ่งครับดูตัวนี้ดุ สู้ตั้งแต่ยังไม่จับอะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ได้แล้วครับ ไปต่อเลยครับไปต่อเลย ตรงนี้เป็น หลบหลบอยู่นี่น่าจะเป็นปูเป็นปูหินครับเป็นปูหิน ตัดมาหน่อยเป็นปูตายครับไม่เอาครับท่านผู้ชม อ่าไปอีกนิดนึงครับมีอีกนิดนึง นี่ครับท่านผู้ชม นี่ ปูนิ่มครับปูนิ่ม ไม่ยากครับ ไปต่ออีกนิดนึงครับท่านผู้ชมใกล้หมดหัวแล้วครับ หลักใกล้ๆนี่หมดหัวแล้วครับท่านผู้ชมหมดหัวแล้ว เดี๋ยวจะรวบรวมแล้วก็สรุป ปูดูกันอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมขอไปล้างน้ำก่อนนะครับล้างน้ำก่อน เพราะว่ามันมีแต่ขี้โคลนครับ มีแต่ทรายแล้วก็ขี้โคลนครับ ตะวันก็ใกล้จะตกแล้วครับ ก็มาสรุปปูครับท่านผู้ชมปูที่ได้วันนี้ก็เยอะพอสมควรครับได้กับข้าวเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม หลายตัวเลยครับ นี่ติดมา ที่หนีไปก็มีครับ นี่ครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ครับนี่นี่นี่ หลายตัวเลยครับ หนีไปแล้วครับหนีไปแล้วตัวหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ยตกใจหมดเลย จะได้ทำไม
ประมาณประมาณยี่สิบตัวครับท่านผู้ชมประมาณยี่สิบตัว ก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชมรวบรวมแล้วก็สรุปอ่าปู ดูกันอ่าเรียบร้อยแล้วครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านหน่อยนะครับรบกวนกดติดตามให้หน่อยครับท่านผู้ชม ช่วยกดติดตามให้หน่อยครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะครับเป็นกำลังใจในการพัฒนาช่องต่อไปนะครับ แล้วคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชมเก็บปูเก็บอะไรเสร็จแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ